ประกาศจับสองคนร้ายร่วมกันฆ่าชาวต่างชาติ เหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบนาที สถานที่เกิดเหตุ ริมถนนกะตะน้อย ก่อนถึงโรงแรมกะตะธานี สองร้อย เมตร ตำบลกะรน อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต คนร้ายก่อเหตุโดยใช้รถจักรยานยนต์ คนขับเป็นชายวัยรุ่นอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี ไว้ผมรองทรง สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร รูปร่างสันทัด ผิวดำแดง สวมเสื้อแขนสั้นสีขาว กางเกงยีนสีน้ำเงิน รองเท้าผ้าใบหุ้มส้นสีดำ ขอบรองเท้าและพื้นรองเท้าสีขาว คนซ้อนท้าย เป็นชายวัยรุ่นอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี ไว้ผมรองทรง สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร รูปร่างสันทัด ผิวดำแดง สวมเสื้อแขนยาวพับแขน กางเกงยีนสีน้ำเงินซีด รองเท้าแตะแบบคีบ ผู้ให้เบาะแสนำไปสู่การจับกุมคนร้ายในคดีนี้มีเงินรางวัล สามแสน บาท แจ้งเบาะแสได้ที่